ไอ้ไผ่เขาจะขึ้นคนสุดท้าย เขาก็ยกเหล้านอกมาให้ลัง แต่ว่าเราเล่นนานมาก ไอ้ไผ่เขายุ้งหลังล่อขวดเลย
ไม่ขึ้นบานนานอยู่แล้วไอ้เป้ยังบ่นเลยอะไอ้เป้นั่งรอลืมไอ้เป้ไปเลยจะขึ้นจะลงแล้วไอ้เป้เหี้ยประเดี๋ยวกรีดไป
ละ
ไอ้นี่ไอ้เบิร์ดอะ
ขึ้นไปอะเราเลย
ไอ้เนี่ย
หมดแล้วเขาหมดแล้ว แล้วเมื่อกี้ไอ้ไผ่เห็นมันบอกเลยว่าจะมาอุตส่าห์ถามหาเมื่อกี้
นักข่าวเอาเก้าอี้ไหม ไหมเอาเก้าอี้มาไหมยืนเก้าอี้ได้นะ เอาเลยครับเอาเลยครับ ให้มีพัดลมมาดิพัดลม การทำพิธีบวงสรวง ตามลักษณะเป็นของศาสนาพราหมณ์ แต่พราหมณ์นั้นก็มาจากพุทธกับพราหมณ์เหมือนกันกับต้นกำเนิดเดียวกัน ดังนั้นก่อนที่เราจะทำการพิธีใดๆ เราต้องบูชาพระรัตนตรัยเป็นอันดับแรกก่อน บูชาพระรัตนตรัยพร้อมๆกัน อิมินาสการเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสรัชชังสเสนังสพันธุงนรินทังปริตวานุภาโวสถารกตูติปริตวานะเมตังสะเมตตาพทันตาอวิขิตตติตาพนันตุสักเคกาเมจรูเปสิริสิขระตเตจันตริเควิมาเนทีเป รัตเทจะคาเมตรุวนะ ขหเนเคหวัตุมิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชระทละวิสเม ยัคขคันทัพนาคาติทันตาสันติเก ยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนการโร อะยัมภทันตาธัมมัสสวนการโร อะยัมภทันตาธัมมัสสวนการโร อะยัมภทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชามหาเตชวันโต ธัมมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโพทวโห นิพพานปัจจโยโหตุพุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิอิมังพุทธังอัคคีทานังพาหูปุพังอหังวันทาอาจาริยังสัพพไสยังวินาศสันติสิทธิการะปรปชาอิมัสมิงหะวันตุเม ทุติยัมปิอิมังธัมมังอัคคีทานังพาหูบุพังอหังวันทาอาจารย์อัคคีทานังพาหูบุพังอหังวันทาอาจาริยังสัพพะไสยังวินาสันติสิทธิการะปรปชาอิมัสมิงภวันตุเม วันนี้เป็นวันดีขอจุรีอัญเชิญครูบาอาจารย์มาสถิตสถานที่นี้ขออัญเชิญพระฤาษีทุกๆตนมาช่วยอวยพรมงคลให้ข้าพเจ้าทั้งผอง ทุกประการด้วยเทินอัคคีบุพังอหังวันทา อาจาริยังสัพพะไสยังวินาศสันติสิทธิการะปรปชาอิมัสสมิงภวันตุเม พุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิ ต่อไปนี้จงถวายเครื่องเซ่นสังเวยแด่ครูบาอาจารย์ พร้อมๆกันกับครูนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมัง สูปะ พยัญชนะ สัมปันนัง โภชนานัง สาลีนัง อุทกังวรัง สัพพะปริวารัง อิมัสสมังสัง สุรังคันทัง พระบรมครู อาจาริยัง พระประคนทัพเจ้า ครูอาจาริยัง พระพิลาธาศูนย์ ครูอาจาริยัง สัพพวิชาทานัง อะหัง อภิปูชยามิ เสร็จ แล้วเดี๋ยวก็จะเป็นการลาเครื่องเส้นที่ทั่ว ตักที่อาหารบ้างก็ได้ครับ ตักที่อาหารให้ทั่วไปเลยก็ได้ครับ ทางในบ้างก็ได้ครับ ปักขึ้นมาแล้ว ขอเชิญไปรับน้ำมนต์นะ จาก
ขอเชิญรับน้ำพุทธมนต์ครับ
ไม่ดีกว่า
แจกนะครับ ครับท่านเป็นคนแจกเชิญรับน้ำพุทธมนต์เป็นสิริมงคลนะครับ ทั้งภาพผู้สื่อข่าวก็เชิญเลยทั้งหมดนะครับ
ตุ้ยตุ้ยตุ้ย ตุ้ย ตุ้ย ตุ้ยนี่ เอาละครับพี่ตุ้ย ท่านลูกชายสุพลคำเจริญ ขอรับน้ำมนต์แล้วก็ขอพรจาก ท่านอาจารย์
เดี๋ยวเชิญทุกคนรับ พระสิ่งสมปรารถนาจาก หลวงพ่อนะครับ
ไอ้ตามลำดับที่ตามลำดับสิพระเอกนางเอกครับ เห็นพระเอกเหรอ เดี๋ยวพระเอกดวง
รักกริ่งสมปรารถนา
โอ้โหไม่ได้มุมนี้ ไม่ได้มุม
ยืนประตูวีเดี๋ยวมันจะแบบ
แล้วยังไง
ที่ถ่ายหรือว่า
ถ่ายรูปหรืออะไร
ไม่มันได้สั่งก่อนเลยอ่ะ ที่พี่อาบอกเนี่ย
ถ่ายรูปหมู่ก่อนนะ
ถ่ายรูปก่อนก็ได้
นั่นถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปหมู่ก่อน
ก็เดินทางสายบู๊ครับเรื่องนี้ ก็แต่วันนี้ร้อนมากเลยไม่จริงเลย ครับผมก็เต็มที่ของเราจะเริ่มถ่ายกันพรุ่งนี้เนาะครับผม
มองหางตาวะ คือผมกับน้องโมนาเนี่ยในเรื่องเนี่ยจะต้องแบบ อยู่ด้วยกันตลอด ในช่วงเวลา ที่ความจำเสื่อม อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยสีสันในละครสาระในละครจะอยู่ที่เรื่องของสมุนไพร ซึ่งคำว่าหมอเทวดาเนี่ยคือ นอกจากการที่ความจำเสื่อมแล้วเนี่ยแต่วิชามันอยู่ในหัว คนดูจะได้รับรู้ถึงสมุนไพรที่มาผสมกันจริงๆแล้วมารักษาโรคอะไรอะไรเงี้ยซึ่งตอนแรกผมอ่านผมนึกว่า ไม่ใช่เรื่องจริงเนี่ยคือจริงๆมันเป็นสูตรจริงๆอะไรเงี้ยเช่นโรคนี้ต้องรักษาจากสมุนไพรกับอันนี้กับอันนี้รวมกันอะไรเงี้ยครับ
character ที่จะแตกต่างจากในสุดแท้
น้องจะเป็นคนเฮี้ยวๆแล้วก็จะแกล้งทั้งเรื่อง
ในเรื่องน้องจะแกล้งพี่ตุ้ยแล้วเรื่องจริงใครแกล้งใครคะ
นางเอกอ่ะ
พร้อมรับมือเนี่ยเพราะว่าดูแล้วเฮี้ยวทั้งคู่เลย
หมอเทวดา ดีใจมากที่ได้โมนามาเล่น นะ แล้วก็คิดว่า โมนาจะเป็นหลานรักที่ดี เป็นลูกสาวที่ดี สู้กับงานเต็มที่ ขึ้น Happy birthday to you. อร่อยมากอร่อยมาก
สวยมาก
ถ่ายรูปก่อน
แม็กสตรอเบอรี่ถ้วย
น้องนาจ๋าตรงนี้ครับ น้องนาขออนุญาตครับ โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอ้าเดี๋ยวครับพี่นักข่าว
ไม่อารมณ์ ลงไปลงเลย ไปนั่นกลางร่ม
โอเคโอเคครับโอเคครับ ตุ้ยไปเปลี่ยนชุดครับสิริไปเปลี่ยนชุดอีกการหนึ่ง
22ฉาก5ก่อนป่ะ
ใช่ผมใส่22ฉาก5แต่โกกับสิริไปเปลี่ยนชุดครับ
ไอ้ฉากแข็ง จอยเอาโกสิไปเปลี่ยนชุดนะโกสิกับสิริ
ลุกขึ้นฝาไปดูนะ ฝา เอาลุกขึ้น เดินไปที่รถ
ตอนนี้ออกแดงต้นไม้ขยับเข้าคืน
ครับผมครับ
เฮ้ยให้ปืนมันสวิงเลยนะ
ครับครับเดี๋ยวด้านไหนนิ้วให้ผมสุดท้ายผมเอาอย่างนี้นะครับ
เอาจบแล้ว
รถหน้ามันจุดนี้แหละครับ
ดูกล้องดูกล้องดูกล้อง ดูดิไปนู่นเลยดิ
ล้อโอ้ล้ออะไรต่างแล้วมันเหมือน